Good morning, ladies and gentlemen, and the I S judges. We are from two slash thirteen. Today, our group will be showcasing the project Sat Sin Tin Takan. The members of our group are one. Missus Virakorn Choknat, two. Missus Jirachia Pakun, three. Missus Benyapa Langnam, four. Missus Achiriya Kempit, and me, Mister Owen McGill. From a very long time, villagers from villages would make mats out of, out of the gok tree. The gok tree is a type of grass tree. Some households have even made it their main source of income to feed their families and profit off of it. And my group are doing this so that we can maintain the tradition of making mats out of the gok tree, and hopefully future generations will maintain it as well.
ที่เกี่ยวข้องกับโครงงานมีดังนี้ หนึ่ง ประเภทของโครงงานคณิตศาสตร์ สอง อัตราส่วนและร้อยละ สาม ค่าเฉลี่ยของเลขคณิต สี่ ความรู้เกี่ยวกับต้นกก ลักษณะของต้นกก การเพาะปลูก ประโยชน์การทอเสื่อกก ห้า ความรู้เกี่ยวกับฝาง ลักษณะของฝาง ประโยชน์ของฝาง หก ความรู้เกี่ยวกับขมิ้น ลักษณะขมิ้น การนำไปใช้ เจ็ด ประโยชน์ของทองแดง แปด ความรู้เกี่ยวกับสารส้ม เก้า ความรู้เกี่ยวกับสารกันบูด กลไกการทำงานของสารกันบูด และ สิบ วิธีวัดความพึงพอใจ
วิธีการดำเนินงานได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ดังนี้ หนึ่ง กรรไกร สอง กกที่ตากแห้ง สาม เชือกไหม สี่ ฟืนทอเสื่อ ห้า ไม้ตอกกก หก สารกันบูด เจ็ด สารส้ม แปด สารทองแดง เก้า ผงแก่นฝาง สิบ ผงขมิ้น สิบเอ็ด เครื่องชั่ง สิบสอง ภาชนะสำหรับย้อมสี สิบสาม เตาและถ่าน การดำเนินงานมีดังนี้ หนึ่ง ประชุมวางแผนการทำโครงงาน สอง ศึกษาการทำโครงงานประเภทคณิตศาสตร์ สาม คิดหัวข้อโครงงาน สี่ วางแผนการดำเนินงาน ห้า เขียนเค้าโครงโครงงานการทอเสื่อกก หก ศึกษาการทอเสื่อกก เจ็ด นำเสนอโครงงานต่อครูที่ปรึกษา แปด จัดทำโครงงานตามที่วางแผนไว้ เก้า สรุปผลและเขียนรายงาน สิบ นำเสนอผลการดำเนินงาน ขั้นตอนการป้องกันการเกิดเชื้อราในกกมีดังนี้ หนึ่ง นำสารกันบูดเทละลายลงในน้ำคนให้ละลาย แล้วนำเส้นกกมาแช่สารกันบูดเป็นระยะเวลา สอง ชั่วโมง หลังจากนั้นนำมาตากให้แห้ง ขั้นตอนการย้อมสีเส้นกกด้วยสีจากแก่นฝางมีดังนี้ หนึ่ง เตรียมน้ำและสารทองแดงมาผสมกันคนให้ละลาย แล้วนำเส้นกกมาแช่ประมาณหนึ่งคืน หลังจากนั้นนำเส้นกกขึ้นมาเสด็จน้ำให้แห้ง พอชุ่มไม่ต้องแห้งมาก สี่ เตรียมส่วนผสมสำหรับการย้อมสี แล้วหลังจากนั้น นำเส้นกกมาย้อมสีเป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง แล้วยกลงจากเตา นำไปตากแห้งและล้างน้ำให้สะอาด ในการย้อมสีเส้นกกจากสีขมิ้น ก็ใช้วิธีเช่นเดียวกันกับการย้อมสีจากผงฟาง แต่เปลี่ยนแค่ส่วนผสม วิธีการทอเสื่อจากเส้นกกมีดังนี้ หนึ่ง กางโฮมที่สำเร็จ สอง นำเชือกไหมสำหรับทอเสื่อกกมาโยงใส่ฟืมจนเสร็จ สาม นำเส้นกกที่ย้อม ด้วยสารกันบูดมาทอ แล้วหลังจากนั้นนำเส้นกกที่ย้อมสีมาทอเป็นลายพวงไข่ปลา พอเสร็จแล้วก็ตัดส่วนที่เกินออกมาหลังจากนั้นก็นำไปตากแห้งเพื่อไม่ให้สีออก แล้วเก็บมาไว้ที่ร่ม
การดำเนินงาน การจัดทำโครงงานการทอเสื่อกกในครั้งนี้ คณะผู้จัดทำได้ใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ เรื่องอัตราส่วน ร้อยละ และการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต มาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล โดยอัตราส่วนเป็นดังนี้ การแช่กกในสารกันบูด ใช้สารกันบูด หนึ่งร้อย กรัม ใช้น้ำ สิบ ลิตร การย้อมสีจากแก่นฝาง ใช้สารทองแดง ห้าสิบ กรัม ใช้น้ำ สิบ ลิตร การย้อมสีจากขมิ้น ใช้สารส้ม หนึ่งร้อย กรัม ใช้น้ำ สิบ ลิตร และใช้เส้นกก ห้าร้อย เส้น เพศและอาชีพของผู้ซื้อผลิตภัณฑ์ เป็นเพศชายจำนวน สิบ คน เป็นเพศหญิงจำนวน ยี่สิบ คน โดยอาชีพของผู้ซื้อผลิตภัณฑ์มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรมีจำนวน ห้า คน รับจ้างมีจำนวน สิบ คน ค้าขายมีจำนวน สิบ คน และอาชีพอื่นๆอีก ห้า คน และอาชีพของผู้ซื้อผลิตภัณฑ์ เป็นเพศชายจำนวน สิบ คน เป็นเพศหญิงจำนวน ยี่สิบ คน โดยอาชีพของผู้ซื้อผลิตภัณฑ์มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกรจำนวน ห้า คน รับจ้างจำนวน สิบ คน ค้าขายจำนวน สิบ คน และอาชีพอื่นๆ อีกจำนวน ห้า คน นอกจากนี้ยังได้ใช้ค่าเฉลี่ยในการหาความพึงพอใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ โดยเกณฑ์ที่ใช้ในการหาค่าเฉลี่ยประกอบด้วย หนึ่ง ลักษณะผลิตภัณฑ์ สอง ความเหมาะสมกับราคา สาม เสื่อกกเป็นที่นิยมในชุมชน สี่ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ห้า ในการสร้างรายได้ให้กับชุมชน หก ความสะดวกในการใช้งาน เจ็ด เสื่อกกไม่เกิดเชื้อรา แปด ความทนทาน เก้า การใช้ทรัพยากรในชุมชนให้คุ้มค่า สิบ ผลิตภัณฑ์มีความทันสมัย โดยค่าเฉลี่ยรวมมีค่าเท่ากับ สี่จุดสองสาม ซึ่งอยู่ในระดับมาก
สรุปผลการดำเนินงาน โดยอัตราส่วนที่ใช้ในการแช่กกในสารกันบูดประกอบด้วย สารส้ม หนึ่งร้อย กรัม สีในสารกันบูดและสีย้อมจากขมิ้น สิบ ลิตร สีจากแก่นฝาง สิบ ลิตร สารทองแดง ห้าสิบ กรัม และเส้นกก ห้าร้อย เส้น ผู้ซื้อผลิตภัณฑ์เป็นเพศชายจำนวน สิบ คน เพศหญิง ยี่สิบ คน โดยประกอบอาชีพเกษตรกรรม ห้า คน รับจ้าง สิบ คน ค้าขาย สิบ คน และอาชีพอื่น ๆ อีก ห้า คน ความพึงพอใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ของผู้ใช้งาน โดยผู้ใช้งานให้ความเห็นว่ามีความพึงพอใจมาก ข้อเสนอแนะ หนึ่ง โครงงานนี้เป็นโครงงานที่ดีควรมีการนำเผยแพร่ต่อชุมชน สอง ควรนำโครงงานนี้ไปเป็นแบบอย่างในการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้แก่ตนเองและครอบครัว และ สาม ควรมีการเพิ่มลวดลายให้ชัดเจนขึ้น
กลุ่มของข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอ
เพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ